สวัสดีนะคะ Listener มาแล้ว
<laughs> อะไรนี่
Invis คือหนึ่งในคำตอบที่ช่วยให้ฟันของคุณเคลื่อนที่ได้ตามแผนการรักษา
ว้าว มีโฆษณาด้วย
เพื่อความสะดวกสบายและผลลัพธ์ที่คาดการได้
อ้าว
Invis
เดี๋ยว
คือคำตอบในการเปลี่ยนรอยยิ้มของคุณ
มีงี้ด้วยเหรอ มีงี้เหรอ ติดตามตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ <laughs>
สวัสดีนะคะ นำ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  สวัสดี นะคะ สวัสดีนะคะ นะคะ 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 สวัสดีนะคะ
ขนลุกหนีอ่ะ <laughs> โอเค เป็นเพศไม่ระบุ <laughs>
何ですか？
เอาชุดแบบไหนดี เอ้ย เอาเสียงแบบไหนดี มาช่วยเลือกเสียงกัน
ちょっといいですか？
หรือจะเอาเสียงสูง
ちょっとね、いいですか？
หรือจะเอาเสียงในแบบจมูก ถ้าเสียงขึ้นจมูกอะ
何ですか？
จะลากเสียงยาวเนี่ย มันชอบแบบไหนกันนะ หรือจะเสียงเบาๆแบบโลลิ
何ですか？
เอาเสียงไหนดี มาช่วยกันเลือกกัน ฮะ ชอบเสียงไหนกันนะ มัน <laughs> หรือจะเอาเสียงธรรมดา สวัสดีครับ ผมลิส ซีเฮดนะครับ เรียกลิสก็ได้นะครับ <laughs> ว่าอยากทำช่องแบบว่า VTube เสียงแท็บ
นะ อะไรนะคะ อ๋อ ชอบเสียงโลลี่อย่างนั้นเหรอคะ ชอบเด็กเหรอคะ ระวังจะโดนเด็กตกนะคะ ทุกคน ทำไมทุกคนเงียบจังเลยล่ะคะ ไม่เห็นพูดเลยอะ เอาเสียงแบบป้าข้างบ้าน สวัสดี
だいぶ夢中だね。笑えもしない。この忌々しさ引き取ってちょうだい。そう問題なのは魔法みたいにさ、リセットされるのが早すぎる。霞がまだかかってんの。それこそメンタル。